สวัสดีครับแฟนๆ Arsenal ทุกท่านมาเจอกันเหมือนเดิมครับกับผมบอสวันกันเนอร์ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของ Arsenal ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับก็วันนี้มีสถิติที่น่าสนใจกับบทสัมภาษณ์ต่างๆรับชมได้ทั้งหมดในคลิปนี้ครับก่อนอื่นครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ไปเริ่มกันที่ยืนยันอย่างเป็นทางการครับนิโคลัสโจเวอร์แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังของมิเกล อาร์เตต้าได้บรรลุข้อตกลงขยายสัญญากับ Arsenal เป็นที่เรียบร้อยโดยที่เป็นสิ่งที่อาร์เตต้านะครับเน้นย้ำเมื่อเขาเซ็นสัญญาระยะยาวกับ Arsenal เมื่อเดือนที่แล้วครับโดยอาร์เตต้ากล่าวว่าพวกเขาและทีมงานนะครับทำงานหนักทุกวันเพื่อพัฒนานักเตะและสร้างความสำเร็จให้กับทีมขณะเดียวกันครับมิเกลอาร์เตต้ากล่าวถึงมิเกลเมริโนในเกมเดบิวต์กับทีมโดยเขากล่าวว่าถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเพราะเขาเข้ามาร่วมกับทีมและเกิดอาการบาดเจ็บใน session แรกที่เราได้ทำการฝึกซ้อมเขามีโอกาสฝึกซ้อมกับเราเพียงแค่ครั้งเดียวแต่เขาก็พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งของทีมในวันนี้และด้วยการบาดเจ็บและการเปลี่ยนแปลงที่เราต้องทำ เราเชื่อว่าเขาคือผู้เล่นที่จะสามารถช่วยเราในช่วงเวลานั้นได้และผมคิดว่าเขาทำได้ดีจริงๆนอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้ากล่าวถึงผลงานของดิคแคนไรท์ครับว่าผมรู้สึกดีมากเราต้องเข้าใจบริบทของเกมที่เราเล่นเช่นในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา ที่นี่เขามีความโดดเด่นมากในการครองบอลและผมคิดว่าเขาสร้างจังหวะที่ดีที่สุดใน PremierLeague แต่แน่นอนว่าเราเล่นในบริบทที่แตกต่างกัน และนักเตะคนนี้มีความสามารถในการเล่น ในหลากหลายสถานการณ์และยังคงสำคัญมากสำหรับทีมวันนี้เรานำเข้ามาเล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับในครึ่งหลังนี่คือคุณภาพที่ยอดเยี่ยมของเขาเขามอบสิ่งที่มีค่าให้กับเราอย่างมาก ก็เมื่อเมริโน่หายเจ็บครับอาร์เตต้าก็เริ่มทดสอบแผนการของเขาเลยครับโดยการจับดิคแคนไรท์ไปยืนหมายเลขหกทันทีครับนอกจากนี้ครับมิเกล อาร์เตต้าพูดถึงอันดับในแชมเปี้ยนลีกว่ามันยังเร็วเกินไปผมคิดว่าทุกคนต้องเจอกับเกมที่หลากหลายและยากลำบากทั้งในบ้านและนอกบ้านเราต้องปรับตัวเข้ากับสิ่งนั้น เรายังไม่รู้ว่าต้องการคะแนนเท่าไหร่แต่สิ่งเดียวที่เราสามารถมุ่งเน้นได้คือการทำผลงานให้ดีและพยายามชนะเกมของเราซึ่งเราทำได้ในคืนนี้ให้เรายังคงทำแบบนี้ต่อไปและตอนนี้มุ่งความสนใจไปที่ PremierLeague ก็เพิ่งนัดที่สองครับค่อยๆไปทีละสเต็ปครับสำหรับ Arsenal ของเราในขณะที่มิเกล เมริโน่ครับเผยถึงการปรับตัวกับวิธีการเล่นของทีมว่าวิธีการที่พวกเขาใช้นั้นค่อนข้างแตกต่างจากที่ผมเคยเจอต้องใช้เวลาพอสมควรในการปรับตัวในขณะเดียวกันผมคิดว่าถ้าคุณสามารถทำได้ดีคุณจะพัฒนาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งเพราะมันเป็นการท้าทายทุกวันไม่ใช่แค่ทางร่างกายแต่ทางจิตใจด้วยมันทำให้คุณคุณมีสภาพจิตใจที่เฉียบคมซึ่งสิ่งนี้เป็นสิ่งที่คุณจะพบได้ในการแข่งขันระดับสูงก็การฝึกซ้อมของอาร์เตต้าครับใหม่สำหรับมิเกล เมริโน่ครับเจ้าตัวบอกอย่างนั้นครับ นอกจากนี้ครับ เมริโน่พูดถึงอาการบาดเจ็บของเขาว่ามันไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน แต่ในขณะเดียวกันผมพยายามมองในแง่บวก การบาดเจ็บทำให้ผมมีเวลามากขึ้น ในการคิดและทำความรู้จักกับเพื่อนร่วมทีม รวมถึงทีมงานด้วย ผมใช้เวลาในการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านแท็กติกหรือความฟิต และผมเชื่อว่าตอนนี้ผมเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นกว่าที่เคยเป็นเมื่อ สี่ สัปดาห์ก่อน นอกจากนี้ครับ มิเกล เมริโน่เผยถึงแรงบันดาลใจในการเข้าร่วมทีมว่าการคว้าแชมป์คือเป้าหมายของทุกคนที่นี่ พวกเขามีความมุ่งมั่นอย่างมากในเรื่องนี้ เมื่อผมได้พูดคุยกับมิเกล อาร์เตต้า และเห็นว่าแผนการของเขาเป็นอย่างไร ไม่ใช่แค่สำหรับผม แต่สำหรับทั้งทีม รวมถึงวัฒนธรรมที่ถูกสร้างขึ้น ผมรู้สึกว่านี่คือสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปในอาชีพ ผมต้องการเติบโตและเรียนรู้มากยิ่งขึ้น และผมเชื่อว่าที่นี่คือที่ที่ดีที่สุดในการพัฒนาตัวเอง และคว้าชัยชนะอย่างต่อเนื่อง ก็สำหรับเมริโน่ครับ ลงประเดิมไปแล้วก็ รอครับ รอลงเต็มเกมครับ นอกจากนี้ครับสถิติของบูกาโยซาก้าในเกมเจอกับปารีสครับ เจ้าตัวสัมผัสบอลไป ห้าสิบแปด ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ ยี่สิบสาม ครั้งครับ จากทั้งหมด สามสิบ ครั้ง ชนะการดวล เก้า ครั้ง สัมผัสบอลในกรอบเขตโทษ เจ็ด ครั้ง โอกาสยิง สอง ครั้ง ชนะแท็กเกิลอีก สอง ครั้งครับ และก็สร้างโอกาสทำประตู หนึ่ง ครั้ง แล้วก็ได้มา หนึ่ง ประตูครับ ขณะเดียวกันครับสถิติของคายฮาวเวิร์ดครับในเกมเจอกับปารีสครับ เจ้าตัว ได้ผู้เล่นยอดเยี่ยมด้วยครับ สัมผัสบอลทั้งหมด สี่สิบแปด ครั้ง ผ่านบอลสำเร็จ ยี่สิบเอ็ด ครั้ง จาก สามสิบเอ็ด ครั้ง ชนะการดวลอีก สิบ ครั้งมากที่สุดในสนามเลยครับ แท็กเกิลชนะอีก สอง ครั้ง ยิง สอง ครั้ง โอกาสทำประตู หนึ่ง ครั้ง และก็ทำได้ หนึ่ง ประตูครับ ขณะเดียวกันครับ ดาบิด Raya Gabriel มากันเยส บูกาโย ซาก้าครับ ติดทีมยอดเยี่ยมประจำเดือนกันยายนครับ โชว์ฟอร์มร้อนแรงขนาดนี้ครับ ติดไป สาม เลยครับสำหรับ Arsenal เรา นอกจากนี้ครับก็มีสถิติที่น่าสนใจครับ บูกาโย ซาก้า ติดทีมยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์ของท็อปไฟว์ในลีกห้ายุโรปด้วยนะครับ ก็ ในลีกห้ายุโรปครับ ใครโชว์ฟอร์มดีก็จะติดทีมนี้ครับ ขณะเดียวกันครับ เอียนไลท์ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการเปิดตัวของมิเกล เมริโน โดยเขากล่าวว่ามันยอดเยี่ยมมากที่ได้เห็นเขาลงเล่น เขาดูพร้อมมาก เขาทำการสไลด์แท็กเกิลได้อย่างดี และสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดก็คือแม้ว่าเขายังไม่เคยลงเล่นให้กับเรามาก่อน แต่แฟนๆต่างก็มีความสุขมากที่ได้เห็นเขาลงสนาม เมื่อเขาและดิเคนไลท์อยู่ในแดนกลาง มันดูแข็งแกร่งและรวดเร็ว เราดูเหมือนมีกำลังมากขึ้นในแดนกลาง นี่ก็เป็นมุมมองของเอียนไลท์ครับ ตำนาน Arsenal เราครับ นอกจากนี้ครับ แฟรงค์แลมพาร์ดกล่าวถึงการเปรียบเทียบกาเบรียล มากันเยส แล้วก็วิลเลียมซาลิบา กับคู่หูระดับตำนานของเชลซีอย่างจอห์นเทอร์รี่และริคาโดคาร์วัลโญครับ โดยที่แลมพาร์ดกล่าวว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะนำทั้งสองมาเปรียบเทียบได้ ถ้าพวกเขาคว้าแชมป์ PremierLeague สองหรือสามสมัย และแชมเปี้ยนลีก ผมไม่ได้ดูถูกพวกเขาเลย พวกเขาเป็นนักเตะที่ยอดเยี่ยมและอายุยังน้อย และพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลา แต่ยังเร็วเกินไปที่จะเปรียบเทียบในตอนนี้ เอาแชมป์มาก่อนแล้วค่อยมาคุยกันเรื่องนี้กันอีกที ก็เจ้าตัวครับไม่ติดเรื่องฝีเท้าครับ แต่ติดที่ยังไม่มีแชมป์ครับ มีแชมป์แล้วค่อยกลับมาคุยกัน ขณะเดียวกันก็มีรายงานจากแหล่งข่าวของฟุตบอลอินไซด์ครับว่า Arsenal กำลังพิจารณาวางแผนเซ็นสัญญากับมาเซโล เดบารอส สตาร์ดาวรุ่งวัย สิบห้า ปีของเซนต์เมเลน โดยนักเตะหนุ่มกำลังเตรียมเดินทางไปลอนดอนครับเพื่อทดสอบฝีเท้ากับสโมสร เดบารอสครับซึ่งเป็นกองหลังที่ได้รับการยกย่องอย่างสูงในสกอตแลนด์กำลังเป็นที่จับตามองของหลายสโมสรใน PremierLeague ครับเนื่องจากศักยภาพที่โดดเด่นของเจ้าตัวครับ ก็สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ติดตามข่าวอื่นๆได้ที่เพจ Facebook บอสวันกันเนอร์ครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ